ต้องซ่อมนี่ด้วยนี่ ปั๊มเบรกนะ ปั๊มเบรกหน้าใช้ กระดาษมารองละซับไว้ โอ้โห น้ำมันรั่ว ต้องซ่อมตัวนี้อีกนี่เอากระดาษมาซับไว้นะ โอ้โหนะเราต้องซ่อมนี้ด้วยนะ แล้วก็เปลี่ยนคอ บอกมีคอมาให้เปลี่ยน หรือขนาดนี้เลยนะ แล้วก็มีซีลโช้คด้วย ซีลโช้ครั่วอันนี้ก็ไปล้างมาแล้ว ล้างทำความสะอาดแล้วก็ถอด แล้วก็เปลี่ยนซีลโช้ค เติมน้ำมันโช้คเข้าไปใหม่ เนี่ยก็ประมาณนี้อาจจะช้าหน่อยเนาะ หลายอาการ <laughs> มันหลายอาการ โหน้ำมันรั่วเยิ้มเลยเห็นไหม ถ้าเกิดหยดมากๆก็จะทำให้พลาสติกโดนน้ำมันเบรกก็จะแตกจะร้าว อะไรที่โดนน้ำมันเบรกก็นะพลาสติกก็จะโดน เนี่ยช่วงนี้จะร้าวจะแตกจะหักกัน สังเกตของทุกๆคนลองดูนะว่าใช้ไปนานๆแล้วจะน้ำมันเบรกจะรั่ว รั่วแล้วก็จะมีบางสิ่งบางอย่างแตกหักนะโดยเฉพาะที่ เป็นพลาสติกถ้าน้ำมันเบรกหยดใส่มันก็จะแตก จะผุจะเปื่อย อะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อเนาะหรือแค่นี้ก่อน